ถ้าครูถามเราเนี่ยไอ้ข้อ1เนี่ย มันเป็นสัญกรณ์ยัง มันยังไม่ใช่สัญกรณ์เพราะว่าตัวเลขข้างหน้าเนี่ยอ่านว่า18ถ้าเป็นสัญกรณ์ก็คือตัวเลขข้างหน้าจุดต้องเป็นหลักหน่วยตัวเดียว โอเคนะทีนี้มันจะมีวิธีมาตรฐาน กับวิธีลัด โอเคแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะไปใช้กับการคำนวณของสัญกรณ์2จำนวน ถ้าเป็นวิธีมาตรฐานเนี่ยเขาจะเปลี่ยน ส่วนที่เป็นจำนวนข้างหน้าก่อนให้ตัวเขาเองเป็นสัญกรณ์ ถ้าให้เป็นสัญกรณ์ก็คือ ตัวเลขนี้มันจะต้องเป็น 1.82 แล้วจุดของเดิมเนี่ยมันเลื่อนมา1ตำแหน่งแล้ว1ตำแหน่งนั้นนะคือทะลุมาฝั่งที่ตัวเลขที่มันมีพวกหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันอันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขเยอะถ้ามันเลื่อนมาทางเนี้ย กำลังมันต้องเป็นบวกเราเลื่อนมากี่ครั้งผ่านตัวเลขกี่ตัวตัวเดียว นี่แหละ ส่วนในตัวข้างหลังก็คือเก็บไว้เฉยๆ แบบนี้ เนี่ยเราเปลี่ยนเฉพาะตัวข้างหน้าที่ยังไม่ใช่สัญกรณ์ 100% เปลี่ยนให้ตัวนี้ให้เป็นสัญกรณ์ก่อนแล้วก็ของเดิมที่มีอยู่ก็ยังมีอยู่แล้วก็มาคิดเบ็ดเสร็จทีหนึ่งก็ได้คำตอบแล้วอันนี้คือวิธีมาตรฐานนะ กำลัง1กับกำลัง5มาคูณกันก็กลายเป็นกำลัง6โอเคอันนี้คือมาตรฐาน อย่างนี้ไม่เอาเราเขียนรอไว้เลยนะว่า 1.82 อ้าวครูถามก่อนจากเดิมอ่านว่า18ถูกไหม18มาเหลือ1เพิ่มหรือลด ลดลงอ่ะโอเคนี่ก็ครูก็เรียกว่ามันคือลดลง กี่หลักก็คือจุดมันขยับไปกี่ครั้งก็คือลดลง1หลักถูกไหม ลดลง1หลัก ทีเนี้ย <coughs> ค่าของมันต้องเท่าเดิมนะถ้าข้างหน้าลดลง1หลักข้างหลังก็ต้อง เพิ่มขึ้น1หลัก คำว่าเพิ่มขึ้น1หลักเพิ่มขึ้นก็คือบวก1บวก1ที่ชี้กำลัง โอเคก็ได้แหละ กลายเป็น6จบ งงไหม ไม่งงนะ ก็คือถ้าเราอ่านว่ามันคือ18แล้วเราต้องเขียนให้เป็นสัญกรณ์จริงๆอ่ะมันอ่านว่า1เนี่ยมันลดลงแน่ๆทีนี้ลดลงกี่หลักก็ดูจุดมันเลื่อนมากี่หลัก โอเคถ้าข้างหน้าลดลง1หลักข้างหลังก็ต้องเพิ่มขึ้น1หลัก1หลักคือบวก1บวก1ที่ไหนที่ชี้กำลัง แล้วตรงนี้มันจะใช้ตอนที่คำนวณสัญกรณ์การ2จำนวน อันนี้ก็จะคล้ายๆกันอยู่เอาแบบมาตรฐานกันนะ ไอ้เจ้านี้อ่านว่า400เนี่ย400นี้ไม่ได้นะ ยังไม่ใช่สัญกรณ์เต็มรูปแบบต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรต้องเป็น 4.9125 โอเค ถ้าเราอ่านว่าเป็นหลักหน่วย10ร้อยพันหมื่นอะไรเงี้ยกำลังเป็นบวกชัวร์ๆแล้วเราก็ดูจุดของเดิมเนี่ยมายังจุดตำแหน่งใหม่ผ่านตัวเลขกี่ตัว1ตัว2ตัวโอเคกำลัง2อันนี้ไม่ยาก ของเดิมก็ยังมีอยู่ แล้วก็คิดให้เสร็จตัวเลขข้างหน้าตามนี้เลย แล้วก็2ตัวนี้ก็เอามารวมกันซะเพราะมันเป็นการคูณก็คิดตามที่เห็นได้เลยไม่มีปัญหา ก็เป็นกำลังลบ5โอเค เนาะเอาทีนี้เรามาดูวิธีลัดกัน400นี้ไม่เอาอ่ะต้องเขียนเป็น4จุดทันทีเลยแล้วก็9 1 2 5เอาถามจาก400เหลือ4นี่ก็ลดถูกปะอ่ะโอเค ลดลงกี่หลัก2หลัก ถ้าข้างหน้าลดลง2หลักข้างหลังก็ต้อง เพิ่มขึ้น2หลักคำว่าเพิ่มขึ้นก็คือบวกอะไรบวก2ที่ไหนที่ชี้กำลัง โอเคก็ลบ7บวกอีก2ก็กลายเป็นลบ5แบบนี้งงไหม ไม่งงนะ ทำให้ดูแบบมาตรฐานก่อนนะ ถามก่อนถามโอเปกตัวเนี้ยเอาเฉพาะตัวเนี้ย มันอยู่ข้างหน้า10กำลัง8ยังไม่ใช่สัญญากร 100% สัญญากร 100% มันต้องมีหลักหน่วย1ตัว โอเคอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเอามาตรฐานนะ ไอ้ตัวเนี้ย ได้เป็นสัญญากรเฉพาะตัวเนี้ยได้เป็นอะไรเอ่ย
8.5
8.5 คูณอะไรเอ่ย
10 10ยกกำลังลบสาม
ลบ3โอเคถูกเนาะ เห็นเลข85ไม่เอา85แน่ๆต้อง 8.5 ชัวร์ๆแล้วเราก็ดูตัวเลขเงี้ยน้อยๆแล้วก็จุดมันก็ต้องขยับมาฝั่งเลขน้อยๆอย่างเงี้ยต้องเป็นลบเท่าไหร่ก็ผ่านมา3ตัวก็ลบ3แล้วก็ของเดิมก็ยังมีอยู่ก็คือ10กำลัง8แล้วก็เอาตรง10ยกกำลังเนี่ยมาคิดกันต่ออีกทีหนึ่ง ก็เป็น 8.5 ถ้ามันคูณกันก็คิดตามที่เห็นได้เลยลบ3บวกกับ8ก็กลายเป็น5ซึ่งอันเนี้ยคือวิธีปกตินะแต่ถ้าจะเอาเร็ว ครูก็จะใช้แบบเนี้ย เห็นแบบนี้ไม่เอาแน่ๆเขียน 8.5 รอไว้เลย เพิ่มหรือลด ถามภูมิไอ้เนี่ยอย่างเงี้ย สีชมพูเนี่ยเพิ่มหรือลดจากโจทย์อะ
ลด เอ้ยเพิ่มครับ
เพิ่มอ่ะโอเคใช่ตอนแรกมันอ่านว่า0จุดเนี่ยแต่มันเป็น8จุดนี่แสดงว่ามันเพิ่มกี่หลัก ก็ดูที่จุดเอาจุดมันขยับไปกี่ครั้ง
หนึ่ง ครั้ง
3อ่ะโอเคเขาเรียกว่าเพิ่ม3หลัก ถ้าข้างหน้าเพิ่ม3หลักข้างหลังก็ต้อง ลดลง3หลัก ลดลงก็คือลบอะไรลบ3ที่ไหนที่ชี้กำลัง ก็8ลบ3ก็เหลือ5โอเคอีกข้อทำให้ดู อันนี้ครูเอารัดเลยนะ ถ้าเอารัดเลยคือ 0.006 นี่ไม่เอาต้องเป็น6ชัวร์ๆแล้วเป็น6เนี่ยตรงเนี้ยมันเพิ่มถูกไหม เพิ่มกี่หลักก็จุดก็1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง3ครั้งก็คือ3หลัก ถ้าข้างหน้าเพิ่ม3หลักข้างหลังก็ต้อง ลดลง3หลักลดลงก็คือลบอะไรลบ3ลบที่ไหนที่ชี้กำลัง ฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบ9ลบอีก3ก็กลายเป็น ลบ12อันนี้ <coughs> เราจะไปดูหน้าที่เมื่อกี้เปิดให้ดูเนาะ ซึ่งเดี๋ยวจะต้องมีตัวเนี้ยเกี่ยวข้องตัวเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับตอนที่สรุปคำตอบ อย่างเช่นนะอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างก่อน อย่างเช่น7คูณ10กำลัง8เนาะ แล้วคูณกับ4คูณ10กำลัง5อย่างเงี้ย อันนี้คือสัญกร2จำนวนคูณกันถูกปะ อันนี้ถ้าเป็นการคูณกันเนี่ย เขาก็จะแยกเป็น ตัวเลขก็คูณกับตัวเลข ตัวเลขคูณตัวเลขก็ท่องสูตรคูณปกติเลย7 4 28ส่วนถ้าเป็นตัวยกกำลังอ่ะคูณกันทำยังไงก็ชี้กำลังมาบวกกันถูกไหม ก็จะกลายเป็น10กำลังอันนี้บวกกันก็กลายเป็น13อันนี้คือตอนคำนวณเฉยๆคำนวณได้อะไรก็ตามนั้นไปก่อนแต่สรุปคำตอบให้ดูดีคืออันนี้ยังไม่ใช่สัญกรถูกไหม ถ้าเป็นสัญกรตรงนี้ต้องเป็น 2.8 จาก20เนี่ยเหลือแค่2แสดงว่าลดกี่หลักลด1หลัก ถ้าด้านหน้าลดข้างหลังก็ต้องเพิ่ม 1หลักเพิ่ม1หลักก็ต้องเพิ่มก็คือบวกอะไรบวก1บวกที่ไหนที่ชี้กำลังก็จะกลายเป็น10กำลัง14คือวิธีนี้มันจะใช้ตอนสรุปคำตอบให้เป็นสัญกรแบบ 100% อ่ะ โอเคเนาะ